เรียกได้ว่าด้วยความที่เราทำงานหนักบางครั้งมันก็จะรู้สึกนิดนึงว่าเราอะอยากมีคนที่แบบอยู่ข้างๆเราแบบเฮ้ยเราเลิกงานกลับไปแล้วแบบมีคน แบบให้เราได้กลับไปเจออะไรเงี้ยหรือว่าแบบเฮ้ยวันนี้เหนื่อยไหมแบบทำงานเป็นยังไงบ้างกินข้าวหรือยัง
อืม อืม
แบบบางทีมันก็อยากมีอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืมทาให้รูปๆมันจะได้
ถามว่าแบบว่ารีบไหมนะตอนนี้ที่จะมีแฟนเหรอก็เริ่มที่จะรีบแล้ว <laughs> ตอนแรกไม่รีบแต่ว่าตอนนี้รีบ
ขอไปขอเลยไหมล่ะ
อะไร ฮะ ขอใคร
เออรู้
ก็มันก็อยากมีอะพูดตรงๆเรา27แล้วว่าเราไม่ใช่เด็กแบบว่าเด็กแล้วอะเป็นวัยที่แบบว่าทำงานไปได้แล้วก็มีแฟนไปได้ด้วยแล้วแต่ว่าถ้าสมมติว่ายังไม่เจอคนที่ชอบหรือว่าคนที่ถูกใจจริงๆก็ยังไม่มีดีกว่าอยู่
อืม อืม
อ่า
คนเดียวแบบสบายใจดีกว่าอะไรเงี้ยถ้ามีแล้วไม่สบายใจก็โสดดีกว่า
อืม
เราแบบอยู่ในกองเงี้ยเคยแบบมีความรู้สึกดีกับใครบ้างไหม
มีนะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้นั่นแหละก็เคยแบบ มีก็มีก็คือแบบเคยคิดว่าเราแบบอยากจีบจังเลยแต่ว่าด้วยความที่ การทำงานนะพอมันอยู่ณจุดตรงนั้นอะไรเงี้ยเราไม่สามารถที่จะคิดเกินเลยกับเพื่อนร่วมงานเราได้ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะทำงานกันลำบาก
อ่า
ใช่ ประมาณนั้น
อย่างที่ทุกคนรู้กันนี่คุณไม่เห็นรู้เลย
ใครวะ
ใครเออ
อย่างที่ทุกคนรู้กันนี่ใครรู้
รู้กันนี่ใครอ่ะ
รู้อยู่แล้วไม่พูดให้ฟัง
ขยี้ขยี้ขยี้
อ่ะ ถามบ้างแล้วความรักของป้าแดดเป็นยังไงบ้างตอนนี้เลิกกับแฟนมานานแล้วนี่
อืม
อืม
ต้องบอกว่า ใครอยากรู้ ไม่มีใครอยากรู้
มันก็มี
ไม่มีเลยนะตอนนี้ก็คือแบบโฟกัสตัวเองมีความสุขมากตั้งแต่แบบอยู่ในด้อมก็คือแบบ
มึงเชื่อกูเถอะว่ามีตอนเนี้ย
happy ดีด่า enjoy
คือตอนนี้ก็โสดว่างั้น
มากๆเลย โสดโสด100%กล้าพูดตรงนี้เลยว่าโสด100%แต่ว่าแค่แบบ
มองกล้อง
enjoy กับการอยู่แบบในด้อมคุยกับน้องๆแล้วก็อีกอย่างเลยคือแบบงานเยอะเป็นคนแบบว่าดังคนหนึ่งเลยนะคะก็เลยจะไม่มีเวลาเลย
มีใครบอกมึงดังอ่ะ
บอกเลย
อ๋อ อ่า เดี๋ยวเราจะได้รู้เซอร์ไพรส์กันแล้วเพราะว่ามันช่วงอันนี้เดี๋ยวถามก่อนแล้วความรักของมิวเป็นยังไงบ้าง
มองตาใครคะ
มองใครเอ่ย
มองตาใครเอ่ย
ตบสายตาตบสายตาความรักเป็นยังไงคะคุณมิว
อ่ะความรักเป็นยังไงคะคุณมิว
ก็ดีค่ะ
เออขยายความหน่อยนะ
ก็ดีนี่คือมีความรักแล้วไม่โสดแล้ว
ก็ มีความสบายใจ
อืม
ค่ะ
ใครคือความสบายใจคะ
จิ้นกันอย่างมีกะปิมะ
จิ้นกันอย่างมีกะปิเดี๋ยวลงไลฟ์ไปจะโดนทุบหลัง
เดี๋ยวไป เดี๋ยวประแดดอึดอัดไม่รู้ด้วยนะเดี๋ยวโดนชุดชมพูนะไม่รู้ด้วยนะ
เอ อ เออ
อ้าวยังไงยังไงล่ะ
อ่ะยังไงต่อ
ฮะ
ไม่ตอบแล้ว
อ่ะยังไงต่อ
นั่นแหละจบแล้ว
ไม่ละมั้ง
ไอ้ให้มันทั่วทั่วกันไง
จบแล้วคืออะไรพูดว่าอะไรอ่ะ
ก็มีความสบายใจที่คุยกับคนคนหนึ่งแค่นั้นแหละ
หอมอ่ะ อื
อ๋อคุยแล้วไง
ม คุยกันแล้วไง อ่ะมาต่อ
นะคะเรา มาเข้าสู่ช่วงนี้ กันดีกว่า
มันค่อนข้างจะ
มันเกรง
อ่ะอวน
ไหมล่ะ
กระอักกระอ่วนแบบ
มันจะ